ตอนนี้เรามาถึงท่าเรือ เดี๋ยวจะซื้อตั๋วข้ามไปเกาะ เนยเราไปเกาะอะไรนะ
Nusa Penida
ทำไมชื่อไทยจัง นี่ พี่คนขับรถของเราก็บอกว่าคุณไปซื้อ ข้าวเช้ากันก่อน แล้วเจอกันในอีกสามสิบนาที เดี๋ยวเขาซื้อตั๋วให้นี่ ใจดีมาก เรือข้ามฟากนะคะ ในบอกร้านนี้ Coffee Machine ดูดีนะคะ ซึ่งก็จริง เราก็เลยอยากกิน Minimal มินิใจ Rabbit Hole Bakery Express เขามีเจลาโต้อันใหญ่
เอาแซนด์วิช
เออจริง โอเค แจ็คเปอร์ วันนี้กินแบบคนรวยๆนะคะ จะกินกาแฟแก้วละแบบสามหมื่นกรุบกริบ ได้กาแฟปุ๊บคนขับก็เอาบัตรมาให้พอดีนี่คือแท็กสำหรับเรือข้ามฟากนะคะ บริการทุกระดับประทับใจนี่พี่ชายคนนี้เลย นี่ ระวังพื้นลื่นนะจ๊ะ เขาบอกว่า walk on the grip ไปเลย มาขึ้นสปีดโบ๊ท
ดอกไม้ทะเลน่าจะ
นะ นี่เป็นท่าเรือ
ปื้มอยากเล่นน้ำไหม
ไม่เป็นไรนะ แค่แบบจะต้องลงเรือก็คิดหนักแล้วคิดหนักอีก
เหมือนแบบว่าฟ้าผ่า เปลี่ยนผ่าให้เรา
ฟ้าฝนเป็นใจ <laughs> เปิดไว้ช่องไหนก็เริ่มดู
ขอสักวันขอสัก
อุ้ยตะกี้เหยียบไอ้แผ่นไม้นี่มันเป็นแบบนี้ระวังนะจ๊ะเดี๋ยวร่วง ร่วงลงไปคือคือช็อต
ชก
feel มากนะโหน่ากลัวมาก ทุกคนก็จะมีไอ้ บัตรนี่อยู่บนคอนะคะ ของเราสีแดงเราก็เลยแอบสะกดรอยตามกรุ๊ปข้างหน้ามาก็คือ
บอกเลยว่าเข้าธีมชุดมากเลยเนี่ย
จริง นี่ คนข้างหน้าเขาก็จะมีสีแดงๆกัน ของเนยก็เตรียมพอมาสีแดงครบชุด
เด็ก รองเท้าเด็ก ใหญ่
fit check นี่ ถึงแล้วตะกี้ที่เพิ่ง fit check ไปนะคะ คือต้องคืนแล้ว
มีนะปื้มถ่ายรูปก่อน
ตอนนี้อยู่บนเรือแล้ว จะเมาเรือไหม กินยาไปแล้วนะ แต่ว่าจะพยายาม มาถึงโดยสวัสดิภาพ
และเราก็ถึงเกาะกันแล้วนะทุกคน ปื้มยังรอดชีวิตมาได้
ยังรอดชีวิตพอขึ้นไปแล้วทำยังไงคะหลับ ตอนแรกก็คิดว่าสปีดโบ๊ทมันจะแค่แบบสิบห้านาทีใช่ไหมแต่ว่ามัน
สี่สิบนาที
มันนานมาก ก็วาร์ปไปเลยเออตื่นมาทีค่ะถึงถึงแล้ว
รู้สึกสงสารปื้มเลยอะแอบหันไปมองหลายรอบมากเลยแต่ปื้มไม่สบตาเลย
อ๋อปื้มวาร์ปไปแล้วหลับตา หลับแล้ว แต่ว่าน้ำทะเลใสมาก เออตรงนี้ขุ่นเนาะ
แต่หาดไม่สวยมากแต่น้ำทะเลเขาสวยอะ
จริงเฮ้ยตื่นเต้นจังเลย ตามหาผู้ชายกันอีกแล้วนะคะ
ผู้ชายมารอที่ท่าน้ำทุกวันเลย
โอ้โห feel feel แม่นาคปะ
ไม่ทุกวันแต่ไม่รอเรานะ <laughs> รอเราแค่วันนี้
ไหนมองหาดีกว่า
มิสเนยอยู่ไหน มิสเนย
เหมือนมีแบบรู้สึกเหมือนเดจาวูเนาะหามิสเนยกันอีกแล้ว เอ้า
เอ้า
เจอแล้ว
เทียบ
Good morning
คนใหม่ค่ะ ได้ผู้ชายคนใหม่
โอ้โห เปลี่ยนทุกวันเลยนะคะวันนี้
อ๋อเขาไม่ข้ามมาด้วยเพราะว่าอยู่
ตอนนี้อยู่บนรถแล้วหลังจากที่เดินฝ่าน้ำฝ่าอะไรมา ชวิ่ง เตรียมพร้อมไปหาด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดวงจันทร์นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปสู่ดาวอังคารต่อ <laughs> โดยทางเชื่อมเส้นนูนนะ
ถนนที่นี่คือทรหดมาก ถ้าเกิดคิดว่า โอ้โห ถ้าเกิดคิดว่าบนเกาะใหญ่แล้วอ่ะ
เราจริง
มันแบบถนนแย่หรืออะไรให้มามาเกาะเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็คือไหลทางคืออะไรไม่มีทั้งนั้น รถสวนกันวิ่งไวมากๆ แล้วก็ถนนแคบสุดๆอุ๊ยโอ้อันนี้เราก็คือขึ้นลงไปเลยจ้ะตะกี้กล้องกระแทกกระจกไปแล้วหนึ่งที อะไรวะเนี่ย
อย่าคิดว่าพวงมาลัยขวาจะขับเองได้นะ
adventure แบบสุดนี่ขนาดเราไม่ใช่คนขับ คนขับคือใจต้องถึง
คนขับรถโหดแล้วนะ คนขับมอเตอร์ไซค์โหดกว่า
เออขับมอเตอร์ไซค์โหดจริงแล้วคือเขาขับไวอ่ะ แล้วขับแบบไม่แคร์
ไม่แคร์รถใหญ่ใดๆ
ใดๆ ปาดเลยปาดซะเลย เออ วัดใจวัดใจ ถ้าคิดว่ากรุงเทพแย่ยังไม่เห็นมาบาหลี ตอนนี้รู้สึกขอบคุณ ยาแก้เมา motion sickness ที่ซื้อมาจากอเมริกาคือหอบมาด้วยตั้งแต่ตอนนั้น เพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องใช้อีกเมื่อไหร่ แต่ก็เอามาใช้ในวันนี้ เราต้องใช้ทุกวันของทริป เพราะว่า ปื้มก็เมารถเนาะ แล้วก็เมาเรือด้วย แล้ววันนี้ทั้งรถทั้งเรือ แล้วมันเป็นถนนแบบ คิดคิดว่าคนดูก็อาจจะเห็นว่าทั้งทที่พยายามจับกล้องแบบสองมือแล้วเนาะมันก็เขย่า
เขาคิดว่ายาแก้เมาปื้มมันน่าจะหมดในคลิปนี้เนี่ยแหละ
เขย่าแบบสุด เออ แล้วมันมีแค่แปดเม็ดเลยเอาไหม
ไม่เป็นไรเขาโอเค
เลยคือเซียนแล้วนะคะ ไปดำน้ำมา นั่งเรือนั่งรถสบายมาก แต่ฝั่งนี้คือถ้าเปิดแกนวาร์ปได้ก็คือหลับหลับตลอด เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเมา จะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีไปถึงชายหาดแรกที่เราจะไป ก็หวังว่า อากาศจะแจ่มใส เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยฝนตก ตะกี้เราก็ได้เห็น
เคสตัว
เออชาวต่างชาติสองคนเนาะ ขับมอไซค์มาเอง เลือดอาบจ้า แบบถลอกแขนขาอะไรเงี้ย น่าจะมอไซค์ล้มเพราะว่าถนนมันลื่นแล้วขับยาก แล้วผู้หญิงสองคนสงสารมาก ขนาดนี้นะคะ ก็เอาหลังพิงเบาะไม่ได้แล้ว เพราะว่า <laughs> รถมันแกว่งมาก นั่งอยู่เฉยๆเหมือนเต้นไม่ใช่อะไร เหมือนเต้นเลย เพลงมันมากค่ะ โอ้ย ถ้า มาเองเนี่ย ไม่แนะนำ
ไม่แนะนำจริง
ไม่แนะนำจริงๆ ต้องมีไกด์ที่นี่ต้องแบบ ให้เขาขับให้ เพราะว่า ทางมันชันมาก มายากบอกตรงมายาก ถ้าไม่เช่ารถอาจจะ มาไม่ถึง เราไต่ลงมาจากข้างบนนะ ทางชันมากๆ ต้องเดินอย่างระมัดระวัง นี่ชันแบบนี้เลยจ้า แบบใด อึ๊บ สวยงาม คือหนทางมันทรหดมาก ขามาน่ะ คิดว่ามันยากแล้ว แต่ขากลับยากกว่า เพราะว่าฝนมันตก จากนั้นถนนมันก็ลื่นแล้วเราก็ติดหล่มอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นครั้งที่สองที่เราติดหล่มแล้วไหลไปข้างหลัง อ่า เราก็จะภาวนาให้คนขับ เอาเราออกไปจากที่นี่ให้ได้ ตอนนี้กำลังถอยนะคะ เพื่อนเนยก็คือเครียด
ๆเป็นกำลังใจให้เราผ่านพ้นทริปนี้ไปนะคะทุกคน
แต่คนขับเราเก่งมากจริงอะเขาไม่ย่อท้อเลยเขาแบบขึ้นแล้วขึ้นอีก แล้วก็เอาไม้ไปเขี่ยโคลนอะไรอย่างเงี้ย พยายามจะไปให้ได้ เพราะว่าถ้าเราไปไม่ได้เราก็ ติดอยู่ที่นี่ รอชมแล้วกันเนาะ นั่นคือคนขับของเรานะคะ เขาเดินไปแล้ว เขาไปดูทางว่าเอาไงดี เรารู้ว่าเส้นทางมันซีเรียสตอนที่คนขับแบบเอามือมาเท้าเอวแบบ เฮ้ย ยังไงอะ แล้วคือข้างหลังเราเนี่ย ไม่มีรถเลย เพราะว่าเรา มาก่อนกลุ่มอื่นๆ โอ้โห
มาติดตามกันว่าเราต้องลงไปเข็นรถหรือเปล่า
เออ เราก็ต้องสู้ชีวิตปลาเข็นก็เข็นสู้ สู้ไม่สู้
นั่งนึกอยู่หรือว่าเราต้องลงรถก่อนให้มันแบบรถเบา
เออ ได้ได้ได้เดี๋ยวลองบอกเขาดู
โอเคแล้วตอนนี้เราก็กลับมาตั้งหลักกันใหม่นะคะตั้งแต่หลุมแรกที่เราได้ติด เพื่อเราจะได้ผ่านหลุมที่สองไป เป็นกำลังใจให้นะ เย้
กำลังแบบส่งซิกว่าแม่จ๋า ถ้าหนูต้องติดอยู่ที่นี่ รักแม่นะจุ๊บจุ๊บ ผ่านไปประมาณสิบนาทีจากที่เราติดหล่มเรายังคงติดหล่มอยู่
อยู่ที่เดิม
ได้เพิ่มเติมคือมีคนมาช่วยแล้วอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ใช่หลุมที่สองด้วยนะหลุมแรก <laughs> จะย้อนกลับมาใหม่
เอ้ย นี่เพราะคนขับของเรา เขามายืนช่วยกัน
Engken kau? Hah? Ndak nyak di tu lebar le. Kalau di ni dah bergoyang mobil tu.
หนทางข้างหน้าช่าง
เอาละเราหาจุด
น่ากลัวนะ
เกาะไว้นะปื้ม
เออรู้ยังว่าไอ้นี่มันมีประโยชน์ยังไงนี่แหละของดี รถคันไหนไม่มีไปซื้อนะคะ สุดยอดเลย
ก็ยัง หลุมเดิม
ตอนนี้เราจอดอยู่ข้างทางนะคะเพราะว่า ไอ้คันที่มาช่วยเหลือบอกว่าหลบไปก่อนเดี๋ยวให้คันเขาแบบ ไปก่อนไปดูว่าเป็นยังไง
ดูล้อรถเขาดี
เพราะว่าล้อเขา เชี่ย
รถเร็วอะ
เขาพุ่งมาแล้ว นั่น ไอ้ไอ้ยะ อะไรวะนั่นอะ
ทำไมเขาไปได้
ปะโท ปะโตกิวดิฟ เขาบอกว่าทำแบบนี้นะจ๊ะ กลับไปตั้งหลักแล้วพุ่งแล้วขับซ้ายขวาซ้ายขวาอ้าวลอง ตอนแรกเราหักซ้ายครับโตเกียวดิฟอ่าหลังจากนี้เราหักขวา เฮ้ยไม่ทำได้จริงวะเนี่ย
ได้สิ
เชื่อหักซ้ายอีก
ใช่
เฮ้ยเราทำได้จริงๆอ่ะโอ้โห เฮ้ย สุดยอดสุดยอด
ต้องแบบปาดปาดปาดมา
อ่ะเทคนิคใหม่นะคะสำหรับทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้แล้วก็คนที่กำลังขับรถถ้าติดหล่มค่ะเหยียบเหยียบจนมิดนะแล้วหักซ้ายแล้วหักขวาขึ้นเนินไปเรื่อยๆเทพจริง
ต้องบอกว่า โปรดอย่าลังเล
เออห้ามลังเลเด็ดขาดห้ามหยุด
ห้ามแตะเบรก
<laughs> แต่มั่งเหอะขอร้องอ่ะนี่คือกำไว้แน่นมากเลย สู้ชีวิตมากไม่ใช่เรานะพี่เขา
เดี๋ยวถนนดีแล้ว ลาดยางแล้ว
<laughs> เย้เจอถนนลาดยางแล้วค่ะอุ้ย
อ้าว อย่าบอกนะ
อะไรอีกอะ ตอนนี้รถคันที่นำเรามาก็หยุดชะงักเหมือนกันเพราะ ว่า
Dia lewat jalan baru ke jalan penyah itu kalau nomor dia baru yang nek bal ni.
เขากำลังรายงานกับเพื่อนเขานะว่าหลุมนั้น
Lewat jalan baru tu.
ทุกคนคงจะมีแบบว่าไลน์กลุ่มเนาะ
ใช่ เหมือนเราที่ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มอ่ะ
รายงาน แต่ใดๆก็คือวิวสวยมากนะคะ จากบนนี้ บนไหนไม่แน่ใจแต่อยู่บนนี้ จากที่ทุกคนเห็นนะคะ คือเราไปค่อนข้างไวเลยทีเดียว ขับไวมากเหวี่ยงมาก ใครเมารถเมาเรือนะคะ กินยานะ อย่าคิดว่าตัวเองเก่ง
ปื้มต้องกินอีกเม็ดปะเนี่ย
ใช่ แต่ถ้าปื้มกินอีกเม็ดปื้มอาจจะเออไปเลย นิ่งหลับไปเลย เม็ดเดียวก็พอ เอาแค่แบบ เอาตัวรอดได้พอ ถึงร้านอาหารแล้วนะ เรามาไวมาก เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะสิบเอ็ดโมงก็เลยยังไม่มีแบบนักท่องเที่ยวเลย
ทำเวลากัน
วิวสวย เมนูนะคะ ให้ดูแบบว่องไวว่องไว เพราะว่าที่จะสั่งเนี่ย คือ ayam lica lica ก็คือ stir fried chicken with spicy Indonesian spices น่าจะเป็นแบบไก่ผัด พริกอะไรสักอย่างเนาะแล้วเดี๋ยวก็กินกับน้ำเปล่า อ่ะ เป็นสองเลยเนยกินเหมือนกัน บรรยากาศวันนี้ชิลๆอาหารมาแล้วจ้า
กะเพรา กินผัดไก่
เดี๋ยวเพื่อนเนยจะชิมให้ดู
มันคือไก่ผัดอะไรไม่รู้
เผ็ด
เหมือน เหมือนไก่ต้มน้ำปลาผัดพริกอะ
เอ๊ะ โอเค ลอง
แต่ต้องบนยอด
อ๋อ เออ ใช่ feel เดียวกัน หืมเผ็ด
เผ็ด
เนื้อเผ็ดจริง
บอกแล้วว่าเผ็ด นะเหมือนไก่ต้มน้ำปลาผัดพริกปะ
มันเป็นอะไรที่แบบ เออ ไก่ต้มเอาไปผัดกับพริกที่แบบเผ็ดมาก แต่อร่อยนะ
อร่อย
กินได้เลย
จัดจานดิ
คนที่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยกินหมูหรือว่าเนื้อ เพราะว่าในอินโดนีเซีย คนส่วนใหญ่เป็นมุสลิม เขาก็จะไม่กินหมู แต่คนส่วนใหญ่ในบาหลีอ่ะ
กินหมู
เป็นฮินดู เขาก็เลยจะไม่กินเนื้อ เพราะฉะนั้นอาหารที่ safe ที่สุดที่แบบ ร้านอาหารทุกร้านจะเสิร์ฟก็คือไก่ เราก็จะกินไก่เป็นหลัก Enjoy จ้า สภาพรถนะคะ หลังจากที่ไปติดหล่มมา สู้ชีวิตมากแม่ โอ้โห เฮ้ย ไปจ้า สู่สถานที่ต่อไป ที่นี่นะคะก็คือ Crystal Bay Crystal สมชื่อจริงๆ ทะเลสวยมาก แล้วก็มานั่งกินน้ำผลไม้ปั่นกัน คลื่นค่อนข้างแรงเลย แล้วก็ทรายที่บาหลีบาใจเนาะจะเป็นสีดำ นี่เห็นไหมเนี่ย สวยมาก น้ำมะม่วงปั่น อร่อยนะ เขาแบบทำดีมาก รู้เลยว่าสด
เขาไม่สดของส่วนในของน้ำส้มนะน้ำดีโอในน้ำส้มสด
ในบอกของในไม่สดของในเป็นดีโดนะคะทุกคน เริ่มเริ่ม งงแล้วว่าตกลงของเราสดจริงปะวะ
บอกลิ้นเราเขียนสีหรอ
<laughs> ไหนมาดูดิ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ของแท้ของแท้ เออ
ไอพี่โน่จริงๆนะ
เอา นอกจากทรายที่เป็นสีดำแล้วยังเป็นทรายที่ มีประจุไฟฟ้าด้วยหรือแบบแมกเนติกนั่นเองนี่มันติดโทรศัพท์มา ว้าว เพื่อนเนยคะขอรีวิวผู้ชายบาหลีแบบจริงใจ
ผู้ชายบาหลีไม่อะไรมาก ตรงเวลา ถ่ายรูปเก่ง ขับรถเก่ง
สเปคใครรีบกดรีบจองนะคะ เอฟ เลยนะคะตอนนี้ค่ะ ขากลับเราได้เรือเป็นสีฟ้านะคะ พ่อหนุ่มบาหลีเขาก็จะเตรียมให้อย่างดิบดีเลย คราวนี้เราก็จะเดินเข้าไปเลยละกัน วิวท่าเรือนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะเกาะ Nusa Penida แหมยิ่งพูดก็ชื่อก็ยิ่งไทยไทยดิ
บ๊ายบาย Nusa Penida ไม่รู้เรียกถูกป่ะนะตั้งแต่เกาะไดมอนด์กับเกาะคริสตัลละ
เออ มันเงาเงาเหมือนกันสวยๆเหมือนกัน อากาศดี เหมาะกับการลงเรือ ถึงแม้ว่าเราจะเมาเรือก็ตาม เจอกันบนฝั่งนะจ๊ะ